บริเวณแคมป์นะก็จะมี ก่อนถึงแคมป์ก็จะมีห้องน้ำอยู่สองห้องนะครับ โอเค มีบริการ มีส้วมนะ มีน้ำ เดินไปอีกหน่อยแล้วก็ประมาณ ร้อยเมตรนะก็จะถึงแคมป์ที่พัก บริเวณลานกางเต็นท์ก็พื้นที่ไม่มากนะ รับได้เต็มที่ก็ถ้ามีเต็นท์ก็ประมาณสักสี่สิบคน หลังจากพักแล้วเราก็จะต้องเดินขึ้นยอดนี้ เพื่อไปยอดสูงสุด ผมมาปลายเดือนตุลานะทากไม่ค่อยเยอะนะอันนี้โดนตัวหนึ่งหน้าฝนจะเยอะหน่อย เพื่อนเรานั่งหอบอยู่นะ พวกลูกหาบนะเขาบอกว่านะครับ ถ้ามายืนบริเวณต้นไม้นะครับข้างๆที่บริเวณกลางเต็นท์นะครับต้นไม้ต้นนี้นะ มองขึ้นไปนี่จะเหมือน หัวช้างและก็งวงช้างนะนี่คือหัวช้างนะ ส่วนที่ยาวเนี่ยก็คืองวงช้างกำลังหมอบอยู่ นะ ตัวก็น่าจะเป็นด้านหลัง จัดการแคมป์เสร็จนะก็จะเดินขึ้นยอด เขาช้างเผือกนะยอดเฉพาะยอดนี้นะก็ไปกลับประมาณสักเกือบเกือบสองชั่วโมงนะ เส้นทางตรงนู้นเจ้าหน้าที่บอกว่าทางอาจจะปิดนะถ้าใครมีเวลาก็เดินเล่นได้ เดินนะครับก็ดู น้องหมาเป็นตัวอย่างนะ หมาตัวนี้ท้องนะแต่ก็เดินขึ้นเขามา เที่ยวด้วย แม้แต่หมาท้องยังเดินขึ้นเขาได้